สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ หลังจากหายไปนาน วันนี้ Tyga เปิดกล่องเรามากับกล่อง นำเข้ามาจากสเปนเลยของลาลิก้า เป็น แบรนด์ Panini นะ Panini Mega Crack ของปี 2024 ถึง 2025 อันนี้ราคาเมืองไทยอยู่ประมาณกล่องหนึ่งประมาณพันกว่า แล้วแต่ช่วงถ้าหากว่าเป็นถ้าซื้อผ่าน Shopee หรือผ่านพวกLazada บางทีอาจจะได้1,100 1,200แล้วแต่1,300ก็มีหน้าร้านอยู่ แถวมาบุญครองก็มีอยู่ร้านหนึ่งเนาะ ลองไปหากันดู โอเค ก็จะเป็นลาลิก้าทั้งหมดเลยเนาะ ลักษณะของการ์ดของ Mega Crack ก็จะมีทั้งแบบรุ่นใบ base แล้วก็รุ่นใบ Insert สวยๆที่เคยเห็นกัน ความจริงเนี่ยผมซื้อมาได้มา 2 กล่อง แล้วก็มีสมุดอัลบั้มอีกหนึ่งเล่ม เปิดกล่องแรกไปแล้ว เปิดกล่องแรกไปแล้ว แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่อง 2 กันดู โอเค เดี๋ยวขออนุญาต กรีดเลยแล้วกัน ใช้เล็บเนี่ยแหละ โอเคครับ กล่อง 2 กล่องหนึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด 24 ซอง 24 ซองเนาะ ชวบ ซองหนึ่งมี 6 ใบ แล้วก็กล่องหนึ่งปกติจะมีการันตีใบ เรียกว่า black card แล้วกัน ใบดำ อยู่ 1 ใบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 โอเค ครบ 24 ซอง ลุ้นอะไรกล่องนี้ก็ลุ้น การ์ดปีแรกของยามาไม่ใช่สิ ต้องปีที่แล้วอ่ะรุ่นปีที่แล้ว 2324อ่ะจะเป็นปี RC ของยามาล ยามาลของ บาร์เซโลนา ถ้าเป็นปีนี้เหรอ ปีนี้ ตัวเด่นๆก็จะมีอาจจะเป็นปีแรกของ เอ็มบัปเป้แต่ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ซองที่ผมได้มาเนี่ยไอ้กล่องที่ผมได้มาเนี่ยเป็นกล่องของเวอร์ชันที่มันอัปเดตหรือยัง ถ้าเป็นอัปเดตแล้วจะมีใบที่เป็นใบ Black Card ของเอ็มบัปเป้ อยู่นะ เดี๋ยวเราเปิดไปพร้อมกันเลยแล้วกันเนาะ <coughs> ซองแรก 1 ซองมีการ์ด 6 ใบ จะเป็นใบ base 4 ใบ และใบ insert 2 ใบ เนี่ย insert วิบวับมาละ โอเค ใบ base ผมไม่อ่านแล้วกันเนาะ ถ้าไม่ใช่ตัวดัง โอเค โอ้ ได้ใบ flashback flashback นี่กล่องแรกเนี่ย ผมได้เมสซี่คู่ยามาลมา แล้วก็นึงนะอยู่ไหนนะ โอเค เจอละ นี่ถือว่าโชคดี กล่องที่ 2 ได้ซีดานกระจูดมาเลย แต่กำลังเท่าที่เข้าใจคืออาจจะได้ กล่องเป็นรุ่นที่แบบมีเป็น insert ที่มีกล่องละใบหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์จริงๆ เดี๋ยวต้องไปทำการบ้านเพิ่มขึ้น กล่องนี้ที่ท้าทายผมอีกอย่างก็คือ ทุกอย่างส่วนใหญ่ภาษาจะใช้เป็นภาษาสเปนเกือบหมด เพราะฉะนั้นผมก็อาจจะงงๆหน่อย โอเค วางไว้นี่ก่อนเนาะ ที่เหลือก็เนี่ย insert ก็สวย เนี่ย VIP VIP Sona VIP จะบอกว่าไอ้รุ่นเนี้ย insert ของมันจะมีตัวเนี่ย ตัวเลขถ้าสังเกตนะ จะมีตัว P อยู่ P คือ power เหมือนกับว่าเป็น insert ที่ เป็นใบพิเศษของ insert แล้วกัน เป็นใบที่แบบอีกเลเวลหนึ่งของ insert ธรรมดา ของ VIP ถ้าจะไม่ผิด สีมันจะไม่ใช่สีเนี้ย มันจะอีกสีหนึ่ง แต่ถ้าพอมีคำว่าตัว power เนี่ย power หรือตัว P อยู่ข้างหลังเนี่ย จะเป็นรูปอีกรูปหนึ่งของผู้เล่นคนนั้น แล้วก็จะเป็นสีเนี่ย สีน้ำเงิน น้ำเงินแบบแนว จะเหมือนจะ crack ก็ไม่ใช่เนาะ มันเป็นลายพื้นของมัน แต่สวยสวยสวยมากเลย แต่ลักษณะของการ์ด เกรดของการ์ด สัมผัสเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเกรด เดียวกับไอตัวTop Class Panini Top Class ที่เป็น product ของ Panini ที่รวมทีมดัง 10 กว่าทีมแต่ละปีอะแหละแต่ Mega Crack นี่คือ ถ้าจะเข้าใจไม่ผิดคือจะเน้น ในลาลิก้าอย่างเดียวเนาะ โอเค เปดรี ยามาปี 2 โอ้ ได้ Elite ของ ชื่ออะไรอะ คูบาซี่ ของบาซ่านะ และนี่ก็ฟูเอโก โอเค insert เนี่ย สวย Elite เป็น power ด้วยนะ เห็นไหมตัว P นี่ไง มีตัว P อยู่ข้างหน้า ไอยอยู่ข้างหน้าตัวหมายเลขเล็กของมัน ซึ่ง ถ้าจะไม่ผิดของอันเนี้ย เดี๋ยวเปิดไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ถ้าจะไม่ผิดถ้าไม่ใช่รุ่น Elite Power เป็น Elite ธรรมดาจะเป็นสีขาวและไม่มีลายเซ็น เพราะฉะนั้นมีลายเซ็นก็สวยอีกแบบ แต่ลายเซ็นมันเป็นลายเซ็นปริ้นเนาะ ไม่ใช่ลายเซ็นเซ็นจริง แต่รู้สึกว่ากล่องนี้ก็จะมีลายรุ่นลายเซ็นจริงด้วยนะ แต่ว่าผมยังไม่เคยเห็นในอินเทอร์เน็ต อันนี้เฟียโก้ก็สวย เท่ดีมีตัว E คาดตรงกลางด้วย <laughs> โอเคครับ เปิดต่อกันเลย เดี๋ยวจะเสียเวลานาน เปิดไปเรื่อยๆ โอเค base โอ้ VIP Zona VIP ได้บายาริลโลโก้ แล้วก็อันนี้เป็น VIP Power อีกแล้ว Brahim Diaz VIP ได้เป็น Power ทั้งคู่เลย 2 ใบที่ผ่านมา ยังไม่ได้เป็น VIP ธรรมดาให้เห็นกันเนาะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวลองดูเปิดเรื่อยๆ เดี๋ยวคงจะมีให้ดู <coughs> เอดูเอสโปซิโตโอเค อ้าว flashback เป็น flashback ใบที่ 2 ของกล่องนี้ ก็แสดงว่ากล่องหนึ่งน่าจะมีมากกว่า 1 ใบแหละ แต่กล่องที่แล้วผมอาจจะโชคไม่ดีได้แค่ใบเดียว โอเค อันนี้ก็จะเป็น Master Rookie เนาะ Ninho Master Rookie ใบสีเขียว โอเค อันนี้แยกไว้ก่อน Flashback กล่องแรกที่เปิดไปผมได้ซ้ำมาประมาณสัก10 กว่าใบได้ ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ โอเคครูส เนี่ย Elite ธรรมดามาละ แล้วก็ลาพามัสโลโก้ ผมแยกโลโก้ไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า มันเยอะเกิน <coughs> เนี่ย Elite ให้ดู Elite ธรรมดากับ Elite โลโก้ เอ้ยโทษที Elite Elite Power ซีดานหล่น โอเค เนี่ย ถ้า Elite ทางขวามือเนี่ย โอบลักเนี่ย ธรรมดาจะเป็นสีม่วงๆ ไม่มีลายเซ็น แต่ถ้าเป็น Elite ของใบที่เป็นตัว Power ข้างหลังตัวเลขจะมีตัว P นำหน้า ถ้าสังเกต มี P กับไม่มี P ถ้ามี P ก็มี Power <laughs> ก็จะสวยกว่าหรือเปล่าไม่รู้ บางคนอาจจะชอบสีม่วง อาจจะบอกสีม่วงสวยกว่า ม่วงอมชมพู แต่ถ้าบางคนบอกชอบดำๆแบบดูเข้มๆอันซ้ายก็จะสวยกว่า และอันซ้ายก็จะมีลายเซ็นมาด้วย ลายเซ็นปริ้นมา ก็จะแปลกไปอีกแบบเนาะ โอเค เดี๋ยวแยกไว้ insert ครบชุด ถ้าจะไม่ผิดมีประมาณ400 400 กว่า 400 กว่าใบ กล่องหนึ่งอ่ะมี 24 ซอง 24 6 ซองหนึ่งมี 6 ก็ประมาณ140 กว่าใบต่อ 1 กล่อง ถ้าเปิดแบบไม่มีซ้ำเลย โชคดีจัดๆ ก็น่าจะสัก 4 3-4 กล่องน่าจะเต็ม น่าจะครบเล่ม แต่เชื่อดิ ไม่มีทางหรอก โอเค ต่อไปนะครับ Master Rookie Lincoln แล้วก็ Super Goalkeeper ของทางเรอัลมาดริดปีที่แล้ว ปีที่ได้แชมป์UCL แล้วก็ลาลิก้า ลูนินนะครับ มาทดแทนกูตัวตอนที่กูตัวบาดเจ็บ แล้วก็ยึดตำแหน่งตัวจริงได้นะครับผม แย่งตำแหน่งกันกับไอ้เกปา แต่เกปาตอนแรกก็เหมือนกับจะได้ลง แต่ว่าหลังๆก็คือ ค่อยๆ เฟดตัวไป แล้วก็โดนส่งคืนเชลซีไม่รู้ตอนนี้ไปไหนละ โอเค จัดระเบียบหน่อย โอ เค พูดถึงกูตัวมาเลยไปเบส <coughs> กูตัว สีแดงๆ อ๋อ นี่ไงฟูมิโกไอฟูเอโก โอเค เนี่ยฟูเอโกถ้าหากว่าเป็นใบ power เช่นกัน ถ้าเป็นใบ power เนี่ย ตรงนิ้วชี้ผมเนี่ย เห็นไหม ถ้าใบธรรมดาขวามือจะเป็นสีขาว และพื้นตัวหนังสือเป็นฟูเอโกเป็นสีแดง แต่ถ้าหากว่าเป็นซ้ายมือเนี่ย ถ้าเป็นใบ power ใบพิเศษเนี่ย ใบ insert พิเศษก็จะเป็นพื้นหลังสีแดง ตัวหนังสือสีทองนะครับ สวยเลย แล้วก็เนี่ย ตัวเลขก็จะมีตัว P อยู่ข้างหน้าเหมือนกัน โอเค สวย ใบซ้ายผมชอบมากเลย แหม ถ้าหากผมไม่น่าจะมี ยาเมาหรือเปล่า ถ้ายาเมาเป็นใบแบบใบซ้ายเนี่ยนะ พื้นแดงตัวหนังสือทองโอ้แม่ง สวยมากๆ ผมว่า โอเค VIP ธรรมดามาแล้ว แล้วฟูเอโก้แบบธรรมดาอีกใบหนึ่ง เนี่ย ให้ดูแป๊บนึงฟูเอโก้ไปก่อน VIP เห็นไหม มือขวาจะเป็นใบธรรมดา VIP Zona เนี่ย ส่วนอันซ้ายก็จะเป็น power มีคำว่า power อยู่ข้างล่าง แล้วก็เหมือนเดิมเช่นกัน ข้างหลังตัว P นำหน้า อันนี้ข้างขวานี่ใบขวาคามาวิงก้าไม่มีนะ โอเค ก็เป็นความแตกต่างของ VIP โอเค อ่ะ ต่อ <coughs> คุณภาพการ์ดก็สมราคานะผมว่า ถือว่าโอเค โอเคเลยคุณภาพการ์ด เมื่อเทียบกับราคา ถือว่าเป็น product ที่เบาแล้วก็เหมาะกับให้เด็กๆน้องๆที่แบบอยากจะเริ่ม เก็บเล่นการ์ดฟุตบอล ก็ มาเริ่มจาก product แนวนี้ก่อน อย่าเพิ่งไปแบบพวก Prizm หรือว่า Chrome กล่องเป็นหมื่นอาจจะเหนื่อยหน่อย คุณพ่อคุณแม่อาจจะเหนื่อย โอ้ลูกฉันเล่นของเล่นแพงจังอะไรอย่างนั้น ลองอาจจะเริ่มให้แบบดูว่าเขามีความรักในการ์ดจริง ๆ หรือเปล่า ก็อาจจะเริ่มจาก product อุ๊ยแป๊บหนึ่งนะข้างหลังจะกำแพงจะเริ่มถล่ม ก็อาจจะมาเริ่มจากไอ้ product พวกนี้ก่อน ผมขออนุญาตเอาออกนะ เล่มมันจะถล่มแล้ว <coughs> คลิปไหนที่ไม่ทำฉากล่ม ไม่ทำฉากถล่มไม่ใช่ Tyga เปิดการ์ดนะครับ <laughs> หล่นทุกคลิปต้องมีล้มต้องมี <laughs> เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่ อ่ะซีดานกับจูดเอามาวางคู่กล่องที่แล้วที่เปิดไปก่อนหน้านี้ โอเคอ่ะจะได้ไม่ดูโล่งเกิน <coughs> เหมาะกับเด็กที่น้องๆ หรือคนไม่ต้องน้องก็ได้ ไม่ต้องเด็กก็ได้ เป็นพวก คนที่อยากจะเพิ่งเริ่มสะสม อยากหัดสะสมการ์ดอยากเล่นการ์ดบอลเนี่ย product นี้โอเคเลย ตกซองหนึ่ง50 40 50 บาท ถ้าจำไม่ผิด หาซื้อก็ไม่ได้ยากช้อปป้ง Shopee ลาซาด้งลาซาด้าหรือหน้าร้านเขาก็มีขายอยู่ ลองไปหาดู ยังไม่มีตัวเป้งๆออกมาตั้งแต่ ซีดานกับ จูดออกมาใบซองแรก ซองแรกๆ โอเค ไปเร็วๆเลยนะ โอ้คูโบะคูโบะขวัญใจ ชาวญี่ปุ่น เป็นดาวรุ่ง แต่ตอนนี้ก็เริ่มถึงจุด peak เขาแล้วมั้ง โอเค ฟูเอโก ฟูเอโกสีแดงอีกครั้ง แล้วก็เป็น Master Rookie เป็นโกของแอตเลติโกมาดริด โอ้มินได้ใบ base กูแลกูแลมาแล้วครับ ก็เป็นปี 2 เหมือนกัน ปี 2 ของกูแล ปีแรกผู้ต้องกังปีที่แล้ว VIP ลิวเบติสเบติสสวยสีเขียว ไปกันเร็วๆ เราไม่ พีริพิไร เปิดเนี่ย มาลองมาหายามาล แล้วก็มาหาลายเซ็น ไม่รู้จะมีโอกาสได้จับลายเซ็นของเขาหรือเปล่า โอเค ซองนี้ซองบาซ่า มีแต่บาซ่าโผล่มาทั้ง VIP ทั้ง Master Rookie เลย การ์ด insert ทำสวยมาก แต่ก็คล้ายๆกับอย่างที่ผมบอกอ่ะ มันคล้ายๆกับมัสไอ ชื่ออะไรนะ ไอกล่องของ Panini ก่อนนะเนี่ย Master Class ไอ Top Class มันจะบอบบางจับแล้วมันแบบพร้อมจะนั่นตลอดเวลา โอเคฟูเอโกสีแดงสวยงาม เอ๊ะ มันซ้ำนี่ <laughs> ได้ใบซ้ำแล้วครับ โอ้ นี่ไม่นับกับกล่องแรกนะ ถ้านับรวมกล่องแรกด้วยนี่ก็ อาจจะซ้ำเยอะกว่านี้ เดี๋ยวต้องลองไปดู แต่เข้าใจว่าน่าจะซ้ำเอาเรื่องอยู่ เนี่ยซ้ำอีกแล้ว เปิดหน้ามาจำได้เลยเนี่ยเอลิทเอ๊ะ แต่ไม่ได้ซ้ำเพราะว่าเอลิทของไอตัวไอ คูบาซี่นี่เป็นอาร์เนี่ยเอลิทพาวเวอร์เอลิทพาวเวอร์เขาจะมี สีน้ำเงินเนี่ยอันนี้ให้ดูเลย มันคนละ action กัน ตัวเดียวกัน หมายเลข เดียวกันตัวเดียวกัน เนี่ยเบอร์3เหมือนกัน แต่ว่าตัว P คือ power design ของตัว action มันจะต่างกันเห็นไหม แล้วก็จะมีลายเซ็นมาสีก็จะต่างกัน สวยไปอีกแบบ ผมชอบนะลูกเล่นมัน โอเคครับ เกินครึ่งทางละใกล้จะหมดละ ไปเร็วๆเลยแล้วกัน ชึบชึบ โอเค ใครเนี่ย ผมเพิ่งเห็นเนี่ย สะท้อนแสง ไม่รู้สังเกตกันหรือเปล่า มันคราบของซองอะ ใช่ปะ ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นซอง มันติดมากับไอ้ตรงด้านหน้า ใช่ปะ หรือเป็นดีไซน์ของมันวะ ผมไม่ชัวร์นะ เดี๋ยวจะลองทำความสะอาดดู ถ้าสังเกตเนี่ย เห็นปะ เป็นเงาเงา ผมว่าน่าจะแบบซองมันนั่นอ่ะ มันละลายใส่ ถ้าอย่างนั้นผมถือว่า ไม่ดีนะ คุณภาพของซองคุณทำให้ นี่ก็รุ่นใหม่ด้วย2425เพิ่งร้อนจะออกมา ไม่ได้ออกมานานขนาดนั้น ไม่ได้สามารถจะอ้างได้ว่าความชื้นทำให้สินค้าคุณ มันเกิดการติดกัน แล้วก็อะไรเหมือนกับการ์ดแบบหลัก โอ้ เอ็มบัปเป้มาแล้วเอ็มบัปเป้ชุดแรกของเรอัลมาดริดนะ แต่เป็นใบ base โอเค นี่ไง Nuevo Fiha ฟิฮา ฟิคาฮาเคเหรอไม่รู้เหมือนกัน น่าจะหมายถึงว่า new face เหรอ หรือว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันน่า Nuevo ผมว่าแปลว่าใหม่ ก็น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่แหละ <laughs> ไม่รู้แปลมั่วๆอาซาโนะอาซาโนะก็มี โอเค ผมก็ไม่สังเกตนะเพิ่งสังเกตว่ามันมีเขียนอยู่ข้างๆด้วย โอเค VIP กุนโดกันกับ VIP Slot โอเคแป๊บนึงนะผมขออนุญาตผมสงสัย อ๋อ นอกใบ base มันก็มีของมันด้วยนะ เนี่ย base มันจะมี 3 แบบ base ธรรมดาคือไม่มีอะไรเลย ก็โล่งๆ ข้างหลังก็ไม่มีอะไร base แบบ Ficha bis อันนี้ไม่รู้แปลว่าอะไรนะ ไม่ได้เก่งภาษาสเปนเลยไม่ชัวร์ เนี่ย แล้วมันจะมีข้างหลังตัวเลขก็จะมี BIS ตรงนิ้วโป้งผมเนี่ย มันจะมี BIS ประกบอยู่ แล้วก็ Nuevo Ficha K Ficha He โอเค มี 3 แบบนะ base ขนาด base ก็ยังมี 3 แบบเลย ไม่แน่ใจว่าแต่ละอันหมายถึงอะไร แต่อันนี้น่าจะหมายถึงผู้เล่นใหม่ละ Nuevo แปลว่าใหม่ โอเคครับ เปิดต่อ จิโรนาโลโก้ โอเค ไปเร็วๆเลย จะหมดแล้วเหลืออีก 3-4 ซอง โอเค ลูนิน มาติน โอ้ นี่ black card มาแล้ว อ๋อ แล้วผมก็ได้ใบนี้มาด้วย ได้ใบ checklist เป็น checklist ที่หมายเลข2มั้ง นี่มี459 459 นี่น่าจะมา400 อย่างต่ำๆก็460ใบอะเท่าที่ดู <laughs> อ๋อ ไม่ อันนี้มันรุ่นของ Nuevo ไอ้นั่นไง ไอ้ที่บอกว่าผู้เล่นหน้าใหม่ อ๋อ เนี่ยเขา list รายชื่อให้ผู้เล่นหน้าใหม่ โอเค อันนี้เก็บไว้ใบ checklist ส่วนนี้ก็ที่บอกไว้เมื่อกี้เกริ่นเอาไว้ มันจะมีใบ black card มาแล้วครับ black card ใบแรกของกล่อง บางคนเขาบอกว่ามี บางกล่องมี2ใบนะครับผม โอเค อันนี้เป็นนิโกวิลเลียม ก็เป็นตัวที่ถือว่า top form ในช่วงบอลยูโรที่ผ่านมา โอเค ใส่ top load กัน โอ้โอเมสซี่กับยามาลหล่นโอเค ลูดิเกอร์ โอ้ใบ นี่ขนาดอยู่ในซองนะ แล้วมัน insert พวกนี้จะอยู่ข้างในนะ ดูดิ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เนี่ยเห็นไหมเล่นกับเงาเนี่ย ตรงนิ้วชี้ผมเนี่ย นิ้วชี้ซ้ายเนี่ย เนี่ย โอ้ตำหนิถือว่าไม่โอเค ตำหนิถือว่าเยอะอยู่ การตัดก็เนี่ยขอบก็ค่อนข้างเยินถ้าเห็นนะ คุณภาพ ลูกเล่นสีดีไซน์ผมว่าโอเคให้ผ่าน แต่คุณภาพก็ถือว่าไม่ได้ดีมาก แต่ว่าก็ถ้าเทียบกับราคาแค่ซองละ 40 บาท ผมว่าก็ถือว่าโอเคละ เรือวานเร็วๆจะจบละ จัสติน โอเค อ่ะ ซองสุดท้าย ดูทรงแล้วคงจะไม่ได้ลายเซ็น ใช่ด้วย โอ้ แต่ได้ flashback ได้ flashback มาเยอะเหมือนกันเนี่ย flashback เป็นใบที่ 3 ของซองไอ้ของกล่อง แล้วก็ได้Fuego Power มาอีกใบหนึ่ง โอเค โอเคครับ ก็สรุปผลประกอบการ ก็อย่างที่เห็นเนาะ ได้ ก็ถือว่าได้ โอเคอยู่ 2 กล่องที่ผ่านมา ได้ flashback มาครบ 3 ทีมใหญ่ top 3 ของลีกเลยแล้วกันเนาะ ทั้งเรอัลมาดริด ทั้งบาร์ซ่า ทั้งแอตเลติโกมาดริด ก็น่าจะเป็นทีมที่ใหญ่ที่สุด 3 ทีมของลาลิก้าในยุคนี้แล้วล่ะ แล้วก็ได้ Black Card มา 1 ใบ แล้วก็ ซองก่อนหน้านี้ไอ้กล่องก่อนหน้านี้ก็ได้มาอีก 1 ใบ สรุปได้ Black Card มากล่องละใบ Special One Black เนี่ย นิโก้วิลเลียม กับเคราร์ดโมเรโน ก็สวยดี เสียดาย ไม่ได้ตัวแบบ ยามาล วินิซิอุสหรืออะไรเนาะ โอเค ได้ VIP VIP ก็อย่างที่บอก VIP มี 2 แบบ VIP สีน้ำเงินกับ VIP สีขาว สีน้ำเงินก็เป็น VIP Power สีขาวก็อย่างที่เห็น เนาะ ก็สวยกันไปคนละแบบ แต่ผมชอบสีน้ำเงินมากกว่า ดูมันเท่ดี แล้วก็ได้โลโก้ โลโก้ได้มาเยอะอยู่ 1 2 3 4 โอเค โอเค โลโก้สวยดี แล้วก็ได้ Elite Elite นี่ก็เหมือนกัน อุ๊บ โลโก้เกินมาไปหนึ่งโอเค Elite ก็มี 2 แบบสีม่วงกับ Elite Power สีดำค่อนข้างดำสวย มันเล่นกับแสงแล้วมันสวยดี สีดำก็จะมีลายเซ็นด้วยที่บอก โอเค เดี๋ยวค่อยไปแยกต่อ แล้วก็เป็น Insert ในส่วนของ Master Rookie Master Rookie เท่าที่ดูไม่มีไอตัว Master Rookie ที่เป็น Power เพราะฉะนั้นก็จะเนี่ยเขียวหมดเลย เน้นเขียว ถ้าใครชอบสีเขียวๆก็ถูกใจ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมชอบ Insert ที่ชอบคือ Fuego Fuego ทั้งธรรมดาและ Fuego Power Power ก็จะสวย ถ้าสมมุติถ้าเป็นทีมเสื้อสีแดงอย่างเนี้ย อย่างบาซ่า ถ้าแดงและพื้นแดงเนี่ย แล้วเป็นตัวหนังสือสีทอง โอ้ยโคตรเท่เลยดูดิ แต่ถ้าพื้นขาวตัวหนังสือแดงก็สวยไปอีกแบบ โอเค ก็จบไปละสำหรับ Mega Crack La Liga กล่องใหม่ของปี 232 2 2425ก็ขอจบการเปิดกล่องในครั้งนี้กับ Insert Flashback 4 ใบ แล้วก็กอง Insert อีกกองหนึ่งพร้อมกับกองใบเบสอีกปึกหนึ่งอ๋อเยอะสะใจ เหมาะกับให้น้องๆ หัดเล่นหัดเปิดนะครับ โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่เมื่อมีproduct ใหม่ๆ แปลกๆ เดี๋ยวหากล่องแปลกๆ มาเปิดให้ดูกันเนาะโอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ